นอกจากการดูแลเรื่องความอำนวยความสะดวกแล้วนะคะ ทางเทศบาลก็ยังดูแลในเรื่องของความปลอดภัยด้วยค่ะ โดยเมื่อช่วงเช้านี้ก็ได้มีการตรวจตาร้านจำหน่ายสินค้า หรือว่าร้านที่จะจำหน่ายพลุประทัดขึ้นค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ ดร.พิเศษสายชนะพันธ์ท่านรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ส่วนงานที่เกี่ยวข้อง ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจร้านค้า ร้านจำหน่ายสังฆภัณฑ์ที่จำหน่ายพลุประทัดในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพื่อดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัย รวมทั้งชี้แจงถึงการวางจำหน่ายในช่วงเทศกาลลอยกระทง เพื่อป้องกันการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งจากการลงพื้นที่นะคะ ก็ไม่พบร้านค้าที่กระทำความผิด เนื่องจากที่ผ่านมาทางเทศบาลค่ะ ก็ได้มีการตรวจตาสม่ำเสมอ และก็ได้ชี้บทลงโทษ หากกระทำความผิดทำให้ร้านค้าต่างๆ ก็ได้มีความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ